ครับ
สวัสดีค่ะ สยาโมค่ะ
ยิน ครับยินดีด้วยกับคุณสยาโม
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รางวัลอะไรครับเนี่ย
วันนี้เป็น Creator of the Year ค่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดาอันนี้อันนี้เพิ่งได้เป็นปีแรกปะครับหรือ
เย่ ใช่ค่ะ เพิ่งได้เป็นปีแรกจริงๆ เข้าชิงเป็นปีที่สองแล้ว แต่ว่าปีนี้ก็คือได้แล้ว
อืมเรียกว่าความพยายาม
ค่ะ ใช่ค่ะ กว่า สอง ปีในการทำ TikTok แล้วก็ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายการันตีเนาะในการทำอาชีพ TikToker ของเราค่ะ
อืมแล้วจริงๆคือแนวทางของเราเป็นประมาณยังไงครับที่ว่าในการ create creative ของเราเนี่ย
จริงๆอ่ะตอนเริ่มต้นเลยอ่ะคนจะจำสยาโมจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเด็กผู้หญิงเหมือนหลงยุคอะค่ะ เป็นเด็ก Gen Z ที่ชอบฟังเพลงย้อนยุค เพลงแม่ผ่องศรีวรนุชดัดผมโบราณ ยุคคุณย่า แล้วก็เอาเสื้อผ้าคุณแม่เมื่อ สามสิบ ปีมาใส่ แล้วก็คอนเทนต์ของเราก็จะคุมโทนเลยแบบย้อนยุค แบบเอาเพลงลูกกรุงสุนทราภรณ์ใดๆนะคะ ก็จะเป็นอยู่ในช่องสยาโม แต่ว่าทุกวันนี้มันก็กลายเป็นว่ามันมีความวาไรตี้มากขึ้น เพราะว่าผู้ชมก็จะไม่ได้มีแค่แนวนั้นและก็จะเป็นแบบน้องๆ Gen Z อนุบาลอย่างเงี้ยก็จะดูช่องเรามากขึ้น ก็จะมีความวาไรตี้สนุกสนานมากขึ้นในช่องค่ะ
แต่จริงสยามโมคนอาจจะรู้จักตอน
ใช
รางวัล่ประกวดร้องเพลง
อ๋อจริงๆตอนนั้นอ่ะจริงๆคนก็รู้จักหนูน้อยนะว่าหนูเคยไป The Voice มาก่อน เพราะว่าตอนนั้นอ่ะใช้ชื่อว่าแตงโมค่ะ ใช้ชื่อว่าแตงโมสยาภาซึ่งเป็นชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงของหนูก็คนคนรู้น้อยมากเลยว่าหนูสามารถร้องเพลงได้จนมาเป็นสยาโมที่มาแจ้งเกิดในฐานะของ Content Creator คนก็ลืมไปเลยภาพของการร้องเพลง
อืมพูดถึงเหตุการณ์วันนั้นนิดนึงที่ว่างานแถลงข่าวหนึ่งจักรวาล
ค่ะ ค่ะ
จริงๆตอนแรกพี่เข้าใจว่าเป็นคอนเทนต์นะนะ
ค่ะ
แต่จริงไม่ใช่ใช่ไหม
คอนเทนต์ค่ะ
ไม่คอนเทนต์คือคือวันนั้นคือตั้งใจคือจะไป
ใช่
ร่วมแล้วก็ไปโปรโมทใช่ไหมแต่อยู่จับพลัดจับผลู
อ๋อ ค่ะ อ่า จริงๆ พูดได้ไหมจริงมันเป็นคอนเทนต์นี่แหละ
อ๋อ
<laughs> พูดได้ไหมอ่ะ ใช่ จริงๆเป็นคอนเทนต์นะคะ จริงๆก็คืออ่า จริงๆ เป็นเหมือนกับเป็นเป็นนอก plan ของพี่หนึ่งจักรวาลด้วย แต่ว่าทีนี้เหมือนกับว่าตอนแรกอ่ะเขาดิวเราเป็นในฐานะ content creator แล้วก็ทีนี้ก็อยากจะมีอะไรที่มันมีความพิเศษขึ้นมา ก็เลยมีการพูดคุยกันแล้วนะคะ หลังบ้านว่าว่าจะมีแบบ special guest เป็นเรา ซึ่งก็จะแตกต่างจากน้องๆ คนอื่นๆ ที่เป็นร้องเพลงลูกกรุงเนาะ ของเราก็จะเป็นร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ
แต่พี่หนึ่งเขาบอกไม่รู้จักตอนแรกเรานอยไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่ มันเป็นคอนเทนต์ค่ะ แต่จริงพี่หนึ่งอาจจะไม่รู้จักจริงๆ ก็ได้นะตอนแรกอ่ะ
เอ้ยแต่เห็นเห็นล่าสุดพี่หนึ่งเขาโพสต์ไงบอกว่า
ใช่ ใช่
ลุงลุงขอโทษนะ
ลุงขอโทษใช่ใช่ใช่ค่ะ
เออ แล้วเป็นไงเรารู้สึกว่ายังไง
เรารู้สึกยังไงเหรอ ก็จริงๆ แฟนคลับเรามีหลายเจนมาก ใช่ พี่หนึ่งอาจจะไม่รู้จักจริงๆ ก็ได้ เพราะว่าจริงๆ เหมือนบางทีอ่ะ ทุกวันนี้ไปเดินตลาดใช่ไหมก็มีน้องๆ บอกแม่แม่นี่ไงคนดังที่สยาโมแล้วแม่ก็หันมา หาแล้วไหนอ่ะ คนดังอยู่ไหนอย่างเงี้ย ก็คือมันจะเป็นเรื่องของ generation ในการแบบเสพคอนเทนต์อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืมอืม
ใช่ ก็แต่ก็มีความคิดว่าอยากจะเขาเรียกอะไรอ่ะทำให้อีกกลุ่ม generation หนึ่งมาดูคอนเทนต์ของเราเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวต้องไปดูในอนาคตว่าเราจะพัฒนาคอนเทนต์ยังไงให้แบบจับกลุ่ม อีก generation
แล้วแล้วตอนนี้ไงพี่หนึ่งวางแผนอะไรไงให้เราป่ะเห็นบอกว่าที่ว่าโทรมาตีหนึ่งอะไรเงี้ยมามาบ้างมาบ้างหรือยัง
ตอนนี้เหรอคะ อ๋อ ใช่ก็มีการส่งแบบว่าเพลงมาให้ ส่งแบบว่าคีย์เพลงนัดแนะกันแล้วว่าในวันคอนเสิร์ตจะเป็นเพลงอะไร แต่ว่าวันนี้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าอยากให้ไปดูในคอนเสิร์ตกันเองนะคะทุกคน
อืมเป็นไงตอนนี้ได้ติดตามข่าวไหมว่าบัตรหมดหมดไปรอบนึงแล้วหรือยังหรือยังไงนะ
อ่าเห็นว่าบัตรใกล้แล้วทุกคนค่ะ ก็น่าจะอาจจะอาจจะเหลือแบบน้อยมากๆ ตอนนี้ยังสามารถหาซื้อได้นะคะ แต่จริงๆคือหายากมากๆแล้วนะ
อื
ใช่
มแล้วแล้วเห็นบอกถ่าย เอ็ม วี
ใช่ค่ะ
กับ ศิลปินเท่าไหร่นะ
อ่า จริงๆมีหลายท่านเลย ปีนี้หนูเล่นไปห้า เอ็ม วี แล้ว
อ่าล่าสุดเอาล่าสุด
ล่าสุดอ่าเล่นอ๋อเล่นของพี่บี้เดอะสกาค่ะล่าสุดก็คือเพลงโอ้เธอช่างนะคะ
อ่า
เพิ่ง on ไปเมื่อวานเลยนะคะก็ไปดูได้
เออ เออเป็นไงเบื้องหลังในการทำงานที่ว่าไปร่วมบี้เดอะสกาเนี่ย
ค่ะ สนุกมากค่ะพี่พี่เป็นเป็นพี่ชายที่น่ารักมากเป็นยูทูบเบอร์คนแรกๆที่แบบเราติดตาม แล้วก็อยู่วันหนึ่งก็คือพี่เขาติดต่อให้เราตอนแรกจะได้ featuring ด้วย แต่ว่าด้วยระยะเวลาใดๆก็เลยแบบว่าได้ไปเล่น เอ็ม วี ให้พี่บี้แทน ก็คือสนุกมากทุกคนอยากให้ไปดูใน เอ็ม วี มากๆเลยค่ะ
อืมแล้วเมื่อไหร่เราจะมีเพลงของเราที่เป็นอย่างนั้นบ้างนะ
มีแล้วก็ต้องรอเลย เพราะว่าใกล้จะปล่อยแล้วประมาณเดือนเดือนหน้าประมาณนี้ค่ะ ต้องรอชมนะคะ
อ๋อเป็นเป็นค่ายไหนอะไรยังไงไหมหรือว่าของเราเอง
อ่าเป็นของเราเองค่ะที่ไปไปไป
ของเราเอง
co กับอีกค่ายหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไปอยู่ในสังกัดขนาดนั้น แต่ว่าเป็นการเป็น partner ร่วมลงทุนร่วมกัน
อืมเป็นเพลงเดี่ยวของเราเลย
ค่ะ เป็นเพลงเดี่ยวของเราเลยค่ะ
ไม่ได้มี feat กับใครนะ
ไม่ feat กับใครใด ๆ
อ๋อดีเดย์วันไหนว่างไงเลยครับ
<laughs> ใช่ค่ะ อ่าน่าจะประมาณพฤศจิกายนนะคะ ก็อาจจะปลายเดือนหรือไม่ก็ต้นธันวาค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
อ่ะต้องรอสิ
เอ้ยมีมี plan แล้วใช่ไหม ลืมแล้วอ่ะยี่สิบเอ็ดป่ะ ประมาณประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อ่าแล้วติดตามช่องสยามโมในในการที่ว่าโปรโมทนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทุกคนสามารถติดตามช่องสยาโมได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook ไอ จี นะคะ พิมพ์สยาโมภาษาไทยได้เลย อยากดูคอนเทนต์ที่เป็นแบบคอนเทนต์เชยๆ แต่เท่แต่ว่าเก๋แล้วก็น่ารักมาที่ช่องสยาโมได้เลยนะคะ
อ่าพูดถึงวันนี้ขอบคุณอยากจะขอบคุณใครบ้างอะไรยังไงบ้าง
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ อันดับแรกขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันโหวตเพราะว่ารางวัลนี้เป็นรางวัล Popular Vote ล้วนๆเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าด้อมของหนูจะทำยอดโหวตไปได้ประมาณสองล้านห้านะคะ ถ้ารู้สึกว่าปิดล่าสุดก่อนที่เขาจะปิดไม่ให้เห็นคะแนนโหวตก็คือแบบขอบคุณมากๆ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าแบบจะมีความรักจากน้องๆ ซึ่งแบบน่าจะเป็นน้องๆประถมมัธยมที่แบบปิดเทอมกันมา แล้วก็มากระหน่ำโหวตให้พี่โมได้ได้อันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เป็นต้นกำเนิดในคอนเทนต์ของเราคอนเทนต์แบบแต่งตัวชุดแม่ แล้วก็ขอบคุณทาง TikTok เลยค่ะ ที่จัด TikTok Award ปีนี้นะคะ ขอบคุณ TikTok ที่ให้พื้นที่ให้แสงให้ใดๆกับเราจนทำให้เรามีอาชีพทำให้เราได้มีโอกาสไปทำอะไรอื่นๆ นอกเหนือจากการเป็น Content Creator ค่ะ
อ่าแล้วแผน พฤศจิกาธันวาเดี๋ยวจะมีอะไรนอกจากคอนเสิร์ตมีอะไรอีกไหมฮะ
จริงๆ เดี๋ยวจะได้เห็นสยาโมในจอแก้วนะคะทุกคน เรียกว่าจอแก้วไหมคะภาพยนตร์ ก็คือภาพยนตร์เรื่องแรกของสยาโมนะคะ มานีมานะ The Movie นะคะ ใครที่
อ่า
ทันหนังสือเรียนเนาะหนังสือเรียนป หนึ่ง มานีมานะนะคะ ตอนนี้มาทำในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์แล้วนะคะ มกราวันเด็กมกราปี หกแปด ได้เจอกันแน่นอน แล้วก็ละครเวทีนะคะ ขวัญเรียม The Musical เดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะได้เห็นกี้เรียมนะคะ เป็นสยาโมเองนะคะทุกคนจ๋า
โอ้โหงานเยอะมากเลย ยังรับได้ไหมฮะเนี่ย
<laughs> ยังรับได้อีกมาเรื่อยๆเลยค่ะ
เออ festival ไปด้วยมั้งไหม
festival ไปได้ค่ะ ติดต่อมาเลย เดี๋ยวมีเพลงแล้วไง
เออ
พร้อมพร้อมคอนเสิร์ตแล้วค่ะ
เออแล้วแล้วภาพยนตร์นี้คือถ่ายทำเสร็จยังฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดกล้องไปแล้วนะคะใช่
โอเคเดี๋ยวเจอกันในงานภาพยนตร์อีกทีนึง
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครับแล้วนอกจากนี้อยากเหมือนไหนๆด้อมก็ทำคะแนนให้เราขนาดนี้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
อยากก็อยากแบบ fan meet หรืออะไรยังไงบ้างไหม
อ๋อจริงๆ อยากมีโอกาสเหมือนกันแต่จริงๆ น้องๆเนี่ยอยู่กันหลายแบบหลายจังหวัด ซึ่งแบบว่าเออแบบทั่วประเทศมากๆ แต่ก็เดี๋ยวอาจจะแบบลองดูว่าถ้ามีน้องๆ แบบโรงเรียนไหนที่แบบเยอะๆ อาจจะไปทำแบบ school camp อะไรแบบนี้ แบบว่าไปทำมินิคอนเสิร์ตตามโรงเรียนอะไรแบบนี้น้องๆ น่าจะชอบ
โอเคจ้ายินดีด้วยขอบคุณมากครั
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
บ